รถคันเนี้ย รถคันเนี้ย บรรทุกอะไรมา บรรทุกอะไรดี บรรทุกไม้ บรรทุกเหล็ก บรรทุกอะไรมาก็ไม่รู้แหละ เต็มหลังรถไปหมด สวัสดีค่ะคุณปีนะคะ เต็มหลังรถไปหมด ทุกมา อืม มาอย่างเงี้ย คือคุณจะเคยเห็นใช่ไหมรถกระบะที่บรรทุกอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเงี้ยขับไปอ่าอย่างเงี้ย แล้วก็มีเหล็กยื่นออกมาอย่างเงี้ย แล้วก็มีบ่อยมากที่รถเราจะไปพลาดจังหวะบางคนก็โอ้ยจิ้มโทรศัพท์อยู่อ้าวรับสายอ้าวหันไปคุยกับลูกอ้าวปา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 บอืมเรียบร้อย นะคะ เด็กยื่นมาจิ้มเข้าไปเรียบร้อย เรียบร้อยสบายดี แล้วรถคันนี้นะคะรถสีสวยใช่ไหมแล้วรถคันนี้ทำสองบวก ในกรณีแบบเนี้ยไม่ชนรถนะ ไม่ชนรถนะครับสวัสดีค่ะพี่เล็ก ไม่ชนรถนะ แต่ชนกับเหล็กยื่นเข้ามาเนี่ยชนกับเหล็กยื่นเนี่ย แล้วคุณทำประกันสองบวกไว้ แบบนี้ประกันคุ้มครองไหมคะ คุณว่าแบบนี้ประกันคุ้มครองไหมไม่ได้ชนรถนะ ไม่ได้ชนรถกระบะคันนี้นะแต่ชนอิเล็กเส้นหรือไม้หรืออะไรก็ตามที่เขาบรรทุกมาแล้วยื่นออกมาจนรถเราเสียหายอ่าคุณสุบอกไม่คุ้มครองค่ะ สองบวกไม่คุ้มครองคุณปีบอกไม่คุ้มครองเอาใครอีกคุณแป้งบอกไม่คุ้มครองเอาคุณอยากรู้เร็วอยู่บนรถคุ้มครองอ่ามีมีมีคุ้มครองมาหนึ่งคนแล้วอ่ะคุณปีบอกซ่อมเองแบบเนี้ยถ้าซื้อสองบวกซ่อมเองแน่ๆเอาอีกคนว่าไงเอาความความคิดของเราเลยนะไม่มีถูกไม่มีผิดทุกคนเดี๋ยวค่อยมาฟังเฉลยทีหลังไม่ต้องอายในการตอบจริงๆนะคือเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้ว่าตอบตามความคิดเห็นของเราอ่ะไม่ผิดอืมคุณว่าแบบเนี้ยถ้าเราซื้อประกันประเภทสองบวกเอาไว้เขาซ่อมรถให้เราไหม รถกระบะเนี่ยไม่เป็นอะไรเลยสักปิ๋วนึงนะแต่ว่ารถเรายุบเพราะไปชนเอาเหล็กเส้นปุ้งเข้าไปอย่างเงี้ยรถบุบอย่างเงี้ยอ่าพี่วิพี่วิใช่ไหมพี่วิบอกคุ้มครองคุณชายบอกคุ้มครองพี่ทิพย์บอกคุ้มครองอืมโอเคอ่ะคุณอาเฉลยมีตอบถูกหลายคนอยู่นะทุกคนเก่งมากค่ะก็ตามที่เรานะคะไปชนกับรถที่บรรทุกบรรทุกอะไรมาก็ตามไม่รู้แหละจะเป็นเหล็กจะเป็นไม้หรือจะเป็นอะไรก็ตามที่ยื่นมาจากตัวรถและอีตัวไม้นี้หรือเหล็กนี้ติดอยู่กับตัวรถคันนี้คุณวีอ่าโอเคคุณวีขอบคุณค่ะติดอยู่กับตัวรถคันนี้แล้วรถเราพลาดไปชนจึ๊กเข้าแม้จะไม่ชนโดนตัวรถคันนี้ก็ตาม ประกันสองบวกให้ความคุ้มครองค่ะเสมือนชนกับรถคันนี้เลยเพราะ เมื่อไหร่ก็ตามที่อีอีอีตัวเนี้ยมันติดอยู่กับรถคันนี้มันถือว่าเป็นรถ มันติดนะมันต้องติดนะมันต้องติดกันนะอืมเป็นรถประกันซ่อมรถให้เราปกติค่ะเราจะถูกเราจะผิดไม่รู้แหละแต่ต้องซ่อมรถให้เราก่อน รถเราพังอ่ะจิ้มไปไฟหน้าแตกเรียบร้อย มันต้องซ่อมรถที่เราซื้อประกันสองบวกเอาไว้สามบวกเอาไว้ต้องซ่อมให้เราก่อน โอเคไหม